ครับขบวน258นะครับ 4:03 น.นะครับโหวันนี้ขบวนรถล่าช้านะครับ ฝนตกหนักนะครับ แถวๆขอบปูนนะครับ ต้นไม้ล้มทับนะครับ ทับรางรถไฟนะครับ รถก็เลยล่าช้านะครับ ขันก็ลงเลยนะครับ ครับ ลงเรียบร้อยนะครับสี่ฝั่งนะครับ และเป็นอาต้อมนะครับ ควันดำด้วยนะครับ ควันดำขโมงนะครับ เล็งเต็มที่ครับ 4207นะครับดูแล้ว ผ่านทางการอู่ทองครับโอ้โหไปแล้วครับ เอ๊ะโบกมือให้ด้วยนะครับไปแล้วครับ เดินทางปลอดภัยนะครับขบวน258นะครับ ควันดำนะครับไปแล้วครับ มาต่อครับกันที่ขบวน259นะครับ 4:00 นนะครับ ขาเริ่มลงอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ ขบวน259นะครับมาดูครับ เริ่มมาแล้วครับ GK นะครับ
บก259อู่ทองไปว่าติดเทียบแถววัดด่านได้เลยครับ
4017นะครับ อย่างไวเลยนะครับต้องรีบนะครับแต่ก็ต้องสูงก็จะออกครับก็ต้องสูงนะครับประมาณ5 โมงครับประมาณ10 นาทีก็ออกต่อครับ รับการข้างการอู่ทองไปแล้วครับขบวน259นะครับ ต่อไปขบวนสุดท้ายนะครับของรอบวันอาทิตย์นะครับ 910ครับ ครับขบวน910นะครับออกต่อนะครับไม่ถึง5 นาทีครับ 5:05 น.นะครับ กล้องเบอร์นี่นะ ลงแล้วสองฝั่งนะครับ จะเป็นรถดีเซลรางนะครับ ได้รถดีเซลรางครับมาครับ มาดูคันนำนะครับคันนำ วิ่ง1251นะครับคันนำ ต้องไปแล้วคันท้าย1250นะผ่านเครื่องแก้อู่ทองมาครับ เฮ้ยนิ่งๆนะฮะ แล้วก็ไปได้นะครับไปแล้วครับ รอบเย็นนะครับ ผ่านเครื่องกั้นอู่ทองมาหมดแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ